สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปเอ่อบุกแก๊งยากุซ่าสีชมพูกันนะจ๊ะสำหรับใครที่มาใหม่หรือยังไม่เคยเล่น หรือยังไม่เคยเข้าตามพี่ปอไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่น <laughs> ก่อนอื่นตายก่อนเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเอาอาวุธให้พร้อมก่อนนะทุกคน และพี่ปอเลือกใช้เป็นแม่ชี เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีอะไรแบบความขลังอะ่ะมันน่าจะเข้าได้ง่ายกว่าชุดอื่นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคือแบบ เฮ้ยยังไงเดียก็คิดหลายหลายครั้งเหมือนกันว่าจะเอาชุดอะไรก็เลยแบบเอาเราเอาเป็นชุดอันนี้ก่อนละกัน แม่ชี ถ้าไม่รอดค่อยว่ากันนะจ๊ะอ่ะเมื่อเราหาอุปกรณ์ครบแล้วเราก็จะบุกไปที่รังยากุซ่าเลยนี่ไปเลยจ้า อันนี้ก็คือแก๊งยากุซ่าสีชมพูนะจ๊ะ มันสามารถเปิดปิดเอ่อยากุซ่าได้นะ แต่เราต้องเขาเรียกว่าไงเราต้องเปิดไว้ก่อนแล้วฆ่ายากุซ่าให้ตายประตูประตูทางเข้าแก๊งอะมันถึงจะเปิดนะ อืม พี่ปอลองปิดแล้วอะมันก็เข้าไม่ได้ก็เลยต้องเปิด เราต้องถล่มมันก่อนเลย ก่อนอื่นเราต้องถล่มมันก่อนเลยนะ มันจะได้แบบว่ายิงปืนมาหาเรา นี่ และเมื่อพี่ปอเล่นชุดแม่ชีไปสักพัก พี่ปอรับรู้ได้เลยว่าชุดนี้ไม่มีทางเข้าออกแก๊งยากุซ่าได้แน่นอน <laughs> คือไม่ได้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าพี่ปอไม่เก่งหรือว่าอะไร ก็คือไม่เก่งนั่นแหละเอาง่ายๆ <laughs> ก็เลยต้องมาใช้ตัวเดิม คือเด็กคนนี้มันสามารถที่จะเปิดประตูอันนี้ได้ คือแบบเก่งเวอร์ พี่ปอก็เลยต้องใช้เด็กคนนี้เล่นจนแบบประตูมันสามารถที่จะเปิดได้เลยอ่ะ เออ ใครเล่นตัวอื่นแล้วประตูเปิดได้บอกด้วยที่ไม่ใช่เด็ก อืม เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคือแบบเลิศมาก ชอบมาก ตัวอื่นคือเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่ค่อยได้อ่ะ เออ อลิสเหรอ อลิสก็ไม่ อลิสเอาไว้เข้าไปข้างในละกัน แต่พี่ปอก็ลองสลับตัวนู้นตัวนี้เล่นนะ คือแบบ เฮ้ย ตัวนี้ work สุดอะอะว่าแล้วใครว่า work สุดบอกพี่ปอด้วย เนี่ยตัวพี่ปอเอาชุดเป็ดมาเล่นกะว่ามีไฟพ่นมาจะพ่นมันอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ มันสู้เขาไม่ได้อะเออ ก็เลยแบบ ต้องเอาตัวเด็กแล้วแหละ เห็นป่ะ ใช้เยอะมากทั้งนินจาทั้งอลิส ใช้หลายอย่างมากเลย อ่า เดี๋ยวเราจะลองเอ่อยิงแล้วก็เข้าไปได้นะ อันนี้ก็คือลองดูว่าตัวไหนจะสามารถเข้าได้ สรุปแล้วก็เป็นเด็กนะจ๊ะ เนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก เก่งด้วย เก่งเวอร์เลย เก่ง <laughs> เฮ้ย ชมยังไม่ทันขาดคำเลยล่วงแล้ว นั่นนะเด แต่เก่งจริงๆ แต่เก่งจริงๆ ใครยังไม่เคยเข้าแก๊งยากุซ่าสีชมพูเข้าไปเลยข้างในคือแบบว่าสนุกมาก มันมีกลไกเยอะมากเลยอ่ะ เออ พี่ปอก็ลองเล่นประมาณ นานน่ะก็เข้าไม่ได้ไง ก็เข้าถึงชั้นสุดท้ายไม่ได้ก็คือแบบว่า <laughs> แอบลักไก่ ลักไก่เลยพี่ปอ คือแอบปิดยากุซ่าไงจ๊ะ เออ ต้องแอบปิดยากุซ่าเพราะว่าเข้าไม่ได้อ่ะ ทำยังไงก็เข้าไม่ได้อ่ะ เป็นคนที่น่าสงสารมากเลยอ่ะ ใครเข้าได้บอกพี่ปอด้วย และบอกพี่ปอด้วยว่าใส่ชุดอะไรมันถึงจะเข้าข้างในได้อ่ะ ทุกเอ่อทุกด่านอ่ะ บอกพี่ปอด้วย เดี๋ยวพี่ปอจะได้ทำคลิปหน้า นะจ๊ะทุกคน บอกด้วย สงสาร สงสารพี่ปอด้วย เล่นมาตั้งแต่เช้ายันเย็น <laughs> ยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ขำตัวเองมากเลยอะ แล้วคือแบบว่าโมโหหัวร้อนเลยอ่ะ จริงๆ ด่านเนี้ยเป็นด่านที่หัวร้อนที่สุดในจักรวาล ใครที่เอ่อ ยังไม่เคยลองอยากให้มาลองนะ คือสนุกมากอะ เล่นได้แบบทั้งวันอะ มันจะแบบว่า เฮ้ย ทำไมเราเข้าไม่ได้อะ เฮ้ย ทำไมเพื่อนเก่งกว่าเราอะ เฮ้ย ทำยังไงถึงจะเข้าได้อะ ใช้เทคนิคอะไรอะไรแบบเนี้ย เออ อ่ะ พี่ปอจำได้ว่ามันมีปืนที่ไม่มีกระสุนไม่มีวันหมดอะ แต่หาไม่เจอ อ่ะ พอฆ่า พอฆ่ายากุซ่าได้มันจะมีเห็นป่ะ ที่วาร์ปอะตะเกีย เด็กอะไม่สามารถที่จะถือปืนได้ ไม่แฟร์เลยเนาะ เนาะ เด็กอะไม่แฟร์เลยอะ ที่ถือปืนไม่ได้อะ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ปอจะลองใช้คนโตเล่นละกัน เออ เนี่ย ปืนที่มันหล่นทั่วพื้นอะ พี่ปอใช้เด็กเล่นอะไม่ได้ เออ ก็ลองใช้นินจาละกัน พี่ปอก็เลยเออ เอานินจามาละกัน ไหนบอล นินจาเอาปืนได้อะ แต่เอาปืนไอ้คนนี้ไม่ได้เหรอ อ้าว ทำไมไอ้คนนี้พี่ปอถึงไม่ได้ปืนเขาล่ะ มันน่าจะเป็นปืนหัวหน้าแก๊งป่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ได้อะ เอางงนะเนี่ย เออ ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วเราก็จะได้ไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดเกราะ มันเป็นชุดเกราะที่แบบมีพลังเพิ่มขึ้น เห็นป่ะ ขีดสีเขียวพี่ปอ มันมีแสดงว่าแบบจะตายยากขึ้นหรือเปล่า อ่า แต่หาปืนที่ไม่มีวันหมดอะ แบบมีกระสุนประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าล้านนัดมั้ง ไม่รู้เดาเอา <laughs> เนี่ย เห็นป่ะ เราจะเข้ามาใน เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใน ใน ในแก๊งยากุซ่าเนี่ยมันจะต้องเข้าทางไอ้ที่วาร์ปสีเขียวเนี้ยเข้าไปใช่ป่ะ กดเข้าไปมันก็จะวาร์ปได้เลย อ่า นี่ แต่ถ้าใครตายใช่ป่ะ มันจะมีอีกทางเข้าหนึ่งก็คือ มันจะเป็นที่วาร์ปเพิ่มขึ้นมาให้ ถ้าใครทำภารกิจสำเร็จที่วาร์ปเนี้ยมันจะขึ้นมานะจ๊ะ อืม อ่ะ มันก็จะเป็นประตูกลไกอะไรต่างๆมากมาย เดี๋ยวพี่ปอจะลองเข้าไปดู อันนี้พี่ปอปิดคนนะ จริงๆ คือแบบคนเยอะมากอ่ะ แก๊งยากุซ่าแบบเยอะมากอ่ะ ทั้งแก๊งยากุซ่าสีชมพู แล้วก็มีพวกอะไรอีกก็ไม่รู้แบบเยอะอ่ะ คือตายอ่ะ อันนี้ก็ลองเข้าไปดูนะ อืม เนี่ย ลองเข้าไปสำรวจดู เราจะเลือกซ้าย เราจะเลือกขวา เราก็ลองเลือกเข้าไป เลือกเข้าไปนะ นี่ พี่ปอก็ลองเล่นดู โอ้ย เนี่ยเห็นป่ะ มันจะเป็นด่านๆนะแบบ เออ ก็สนุกดีอะ ลองใช้อลิสเล่น ก็เออ ใครโดนตรงนั้นนะตกลงไปในนั้นตายนะ ลองมาแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นปืนของเขา ถ้าพี่ปอไม่ปิดพวก เอ่อ แก๊งยากุซ่ามันก็เต็มนี่ไปหมดเลยอะ แล้วก็สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจ้า ตายทันทีทันใดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ค่ายกลต่างๆนะ มีทั้งมีพ่นไฟ มีทั้งเลเซอร์อะไรเงี้ย โดนไปก็คือตายอีกนั่นแหละ เออ โดนไปก็คือตายเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย ยากมากเลยอ่ะ สงสารตัวเอง สงสารน้องๆ ที่พี่ปอทำไม่ได้ พี่ปอหนูอยากดูเต็มๆ ที่พี่ปอเข้าแบบว่าไม่ปิด อันนี้ก็จะเป็นด่านเลเซอร์นะ เราต้องไปปิดสวิตช์ก่อน เออ ใช่ ใครจะยังไม่ดูตอนที่พี่ปอเล่นก็ได้นะ ไปลองเล่นดูก่อนแล้วค่อยมาดูก็ได้ จะได้รู้แบบว่าความตื่นเต้นมันเป็นยังไง จะเจออะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย โอ๊ย หลายตัวเลย ตาย อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะอะ ถ้าใส่ชุดเกราะมันจะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้น เออ แบบตายยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อึด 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 อันนี้พี่ปอก็วาร์ปมาเลย เข้าทางนี้เลยนะ มันจะได้ง่าย อันนี้พี่ปอจะลองชนให้ดู เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ปิดเราก็จะตาย เห็นว่าเลือด เลือดยุบเลยอ่ะ เออ แต่พี่ปอค้างไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ปอไปตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนั้นเล่นให้ดูเฉยๆ เนี่ย แล้วก็เข้าไป ผ่านตรงนี้ก็คือสบายแล้วอะ เข้าไป เข้าไป อย่าให้โดนไฟช็อตนะ ทำไมล่ะพี่ปอ โดนมาแล้วจ้ะ ตายอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ตายแล้ว ตายอีก ตายแล้ว ตายอีก คือใคร คือพี่บอดี้ไง ใช่ เย้ จบแล้ว เออ พี่ปอทำไมเล่นง่ายจัง ใช่สิ พี่ปอปิดนี่นา แต่ถ้าไม่ปิดล่ะ <laughs> ตายตั้งแต่ด่านแรกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่นแบบไม่ปิดดูนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามด้วยนะจ๊ะ เนี่ย เสร็จแล้วง่ายมากเลยอ่ะ ถ้าปิดอะนะ <laughs> เออ ขึ้นไปสู่ข้างบนเลยอ่ะกด นี่ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มันจะมีเงินแต่พี่ปออาบแล้วไง มันจะมีเงินอยู่ประมาณห้าพันมั้งพี่ปอเก็บไปแล้วจ้า ตรงนี้มันก็จะมีเงินประมาณ เอ่อ ประมาณสองหมื่นมั้ง มันอยู่ใต้ตึกอะใต้ตึกอย่างตึกที่ตึกที่ยิงรอบแรกอะถล่มตุ้มตุ้มอะโอเค พี่ปอก็ไปแล้วเพราะพี่ปอเข้าแล้วพี่ปอก็ออกมาแล้วนะจ๊ะ ไว้พรุ่งนี้จะลองเปิดแก๊งโยกุซ่าแล้วเข้าแบบเต็มๆให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าอย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะว่าใส่ชุดอะไรถึงจะเข้าไปแบบว่าชิลๆฆ่าทุกคนข้างในตายให้หมดได้ บอกพี่ปอด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย